นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจาก t h e t th ทิด c o m ท่านจะได้สปอร์ตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับชาติไทยจะมีสักด์ศรีถ้าได้คนนี้แลวมาเป็นผู้แทนคนไทยสุดใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดีเทศบาลตำบลทาตต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลทาตที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่28มีนาคม2564ตั้งแต่เวลา8นาฬกาถึง17นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทาตเขต2เทศบาลตำบลทาตเขต2ประกอบด้วยบ้านน้ำอ้อมบ้านห้วยพอดบ้านผาพอดบ้านสงเวยบ้านผาการดงบ้านโนนภูทอง,ทงโปรดเลือกนางสาวม,มานิกาชอเจริญวิวัฒเบอร์13 เบอร์13เบอร์13เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทรอรดกาเบอร์13เบอร์13เบอร์13นางสาวมานิกาชอกเจริญวิวัฒเบอร์13ลูกสะพ้ยพาโรงหมายผู้สมัครกลุ่มเรารักตำบลธาตอดีตเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเชียงคานอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสงเปือยมูเจ็ดคนรุ่นใหม่ คล่องแคล่วว่องไวมุ่งมั่นอาสาพัฒนารู้งานเข้าใจปัญหาเข้าหาประชาชนพร้อมแล้วที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าทุกท่านคิดสร้างสรรค์พัฒนาอย่างยั่งยืนขอโอกาสคนรุ่นใหม่ได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าโปรดเลือกนางสาวมานิกาชคเจริญวิวัฒเบอร์13เบอร์13เบอร์13เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอท รดกา B 13, B 13, B 13. เบอร์13เบอร์13เบอร์13เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายแลวขวากับข้าวกับปลาเรายังเหลือกของดีจะซื้อหมูปุงไก่ปูปลายังดูเนื้อรูตาไม่เลือกที่ทางดีตะโกเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี ความคิดก้าวหน้าพัฒนาก้าวไกลร่วมใจพัฒนาขอโอกาสสารงานต่อก่อง,งานใหม่พัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลทาตเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์ B 13เบอร์13เบอร์13เหตุสองโปรดเลือกนางสาวม,มานิกาโชคเจริญวิวัฒเบอร์ B 13เบอร์13เบอร์ 13, B 13 เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์ B 13เบอร์13เบอร์13ขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาเทศบาลตำบลทาตหถิ่นกำเนิดของใครใครก็รักจงปกปักรักษาอย่าให้หมองจะพัฒนาตำบลทาตให้เป็นทองเพื่อพี่น้องชาวประชาหาสุขใจโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒเบอร์ B 13 เบอร์13เบอร์13เข้าคูหาบัตรสตีชมพูเลือก,<า>กสอทอดรดกาเบอร์13เบอร์13ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์ทำงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสารต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเทศบาลตำบลทาตให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางตรงใจตรงความต้องการของชุมชน มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเพื่อสารต่อการพัฒนาตำบลทาตโปรดเลือกนางสาวมานิกาชคเจริญวิวัฒเบอร์ B 13เบอร์13เบอร์13เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์ B 13เบอร์13เบอร์13นางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒ์เบอร์ส3 ผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชนพร้อมทำงานทันทีเข้าครูหาเลือกสอทบัตรสีชมพูโปรดกาเบอร์13เบอร์13เบอร์13พร้อมทำหน้าที่พัฒนาเทศบาลตำบลทาตในตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทาตเขตสองเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวเทศบาลตำบลทาตทุกคนอย่าลืมวันอาทิตย์ที่28มีนาคม 2,564ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง17นาฬิกาขอเชิญที่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากาก,ากอนามายัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาทเทศบาลตำบลทาตเลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นโรรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์ B 13เบอร์13 เบอร์สิอย่าลืมเลือกคนดีเลือกคนบ้านเราเลือกคนที่มีประสบการณ์ในการทํางานอย่างมืออาชีพเขศสองโปรดเลือกนางสาวมานิกาชกเจริญวิวัฒน์เบอร์13เบอร์13เบอร์13เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทรอรดกาเบอร์13เบอร์13เบอร์13ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดี้แล้วมาเป็นผู้ คนไทยสุใจทหัวแดนถ้าได้พูด